สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับเราจะให้ทุกท่านมิตรรักแฟนเพลงนะครับให้ดูความสุขของพ่อจ๋าลูกจ๋า นี่เลยนะครับความสุขของพ่อจ๋าลูกจ๋านั่นก็คือพ่อจ๋าเนี่ย เขาพาน้องอาอายนะครับไปดับร้อนที่ห้าง พาน้องอาอายไปกินไก่ KFC เห็นไหมครับ น่ารักมากๆเลยท่านผู้ชม นี่คือความสุขของพ่อจ๋าที่เห็นลูกกินอิ่มนะครับกินอิ่มนอนหลับเมื่อหลับแล้วตื่นขึ้นมาก็มีของดีๆอยู่ตรงหน้า ได้พ่อจ๋าคนนี้นะครับพ่อนกพงศกรพาไปกินของดีๆน้องอายก็มีความสุขแล้วนะครับงานนี้ก็ถือว่าพวกเราเนี่ยได้เห็นความสุข ของพ่อจ๋าลูกจ๋าเห็นภาพนี้แล้วใจฟูเลยนะ เป็นอะไรที่น่ารักมากมายแล้วก็ดีต่อใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม น้องอาอายนะครับเป็นเด็กที่มีความน่ารักความสดใสเขาเรียกว่าเทิงสดใสเทิงน่ารัก น้องแต่งตัว สบายๆนะครับง่ายๆเลยแต่งตัวแบบสไตล์เหมือนกับเด็กใสๆน่ารักตามวัยเนาะแล้วก็สะพายกระเป๋าสีชมพูแล้วก็เสื้อสีน้ำเงินนะครับมากับพ่อนกพงศกรซึ่งสวมแว่นตาสีดำนะครับแล้วก็ใส่เสื้อสีม่วงกางเกงแนวๆนะขายาวเหมือนที่แอดดิวลงรูปให้ดูนะครับก็เป็นอะไรที่น่ารักเดินจับมือกันด้วยนะเดินเข้าห้างถามว่าทำไมช่วงนี้คนเข้าห้างกันบ่อยเข้าห้าง <laughs> เข้าห้างนะครับโอ้โหไม่ไหวแล้วนะอากาศร้อนมากตอนนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนไงในเมื่ออากาศมันร้อนเนี่ยคนก็เดินเข้าห้างกัน เดินไป รับแอร์เย็นๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่กับอุณหภูมิความร้อนนานๆเนี่ยมันอาจจะเป็น heat stroke ได้นะอันตรายมากๆเลยนะครับก็ต้อง รักษาสุขภาพร่างกายของตนเองไว้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็มีเวลา เข้าห้างแล้วก็ไปกินอะไรอร่อยๆนะอันนี้คือไม่ได้บ่อยนะแต่ว่านานๆไปทีดีกว่าเดี๋ยวจะเสียทรัพย์สินเยอะนะครับประหยัดไว้ก็ดี <laughs> นะครับใครมีบ้านก็เปิดแอร์นะอย่างบ้านผมเนี่ยเขาติดโซลาร์เซลล์นะครับก็จะช่วยประหยัด ค่าไฟไปอีกนะครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับกับรัฐบาล ส่วนในเรื่องของนกพงศกรกับน้องอาอายเนี่ยคือเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากเห็น moment พ่อจ๋าลูกจ๋าอะไรแบบเนี้ยบ่อยๆ เห็นในมุมของพ่อจ๋าพาลูกจ๋าไปกิน KFC นะครับอย่างวันก่อนพ่อจ๋านะครับพาน้องอายไปกินมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ อยากเห็น moment ต่างๆนะครับเพราะเชื่อว่า FC ทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นอะไรที่เกี่ยวกับพ่อจ๋าลูกจ๋า ใน moment ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ทุกคนอยากจะเห็นพ่อลูกคู่เนี้ย ออกตามสื่อบ่อยๆ แล้วก็ทำกิจกรรมด้วยกันบ่อยๆ มันเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลยนะครับ แล้วเราอยากให้ทุกท่านเนี่ย support พ่อลูกคู่นี้เยอะๆนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับของหมอลำเสียงวิหค เพราะว่าเสียงวิหคนกพงศกรเนี่ยเขาทุ่มเททุ่มแรงกายแรงใจนะครับ ผลิตผลงานดีๆเพื่อพี่น้องแฟนเพลงหมอลำให้ทุกท่านที่รักในอาชีพหมอลำหรือรักสายงานหมอลำเนี่ยมีความสุขนะครับ ใครที่อยากไปดูโชว์หรือดูการแสดงของหมอลำเสียงวิหคยังไงก็ ฟังแอดิวอัปเดตได้ทุกครั้งนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันปิดแอร์ครับไม่ได้เปิดแอร์อากาศร้อนมากๆนะ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ